สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับแน่นอนครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับเราก็จะอยู่กันที่ช่องดูบอลหลังบ้านนะครับซึ่งวันนี้เป็นค่ำคืนวันพฤหัสสำหรับวันพฤหัสเราก็ทราบกันดีนะว่าทุกๆวันพฤหัสก็จะเป็นคิวของฟุตบอลยุโรปนะครับก็จะเป็นศึกฟุตบอลยุโรปในถ้วยใบเล็กลงมาหน่อยก็จะเป็นศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกกับยูโรป้าลีกนะครับซึ่งวันนี้ครับผมคัดมาเจ็ดคู่เช่นเดิมนะครับทั้งเจ็ดคู่นี้เนี่ยผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมก็อยากฝากให้เพื่อนๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปและสำหรับผลฟุตบอลที่ผมได้วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนะครับผมจะปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้นะครับและถ้านอกเหนือจากเจ็ดคู่ที่ผมได้วิเคราะห์ในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับทัศนะในคู่อื่นๆนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับคู่แรกก็จะเป็นศึกยูโรป้าลีกนะครับในกลุ่ม F จะเป็นคู่ระหว่างมัคคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลจากสเปนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม เอ อี เค Arena จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานในกลุ่มนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับมัคคาบี้ไฮฟานะครับก็อยู่อันดับที่สี่นะแข่งไปแล้วสองนัดนะครับเสมอไปหนึ่งก็แพ้ไปหนึ่งเกมยังยิงไม่ได้เสียไปสามประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนส่วนฝั่งบีเอลทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสองนัดนะฮะชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้หนึ่งเสียไปสองประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับมัคคาบี้ไฮฟานะชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มัคคาบี้ไฮฟาเล่นกับพานาเทกอนแล้วก็เป็นการเสมอกันไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ผลประกอบการของมัคคาบี้ในรอบเกมนะครับมัคคาบี้พาเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนกับ บี เอล ฟอร์มห้านัดหลังสุด บี เอล ชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ บี เอล เปิดบ้านแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบาไปด้วยสกอร์สองประตูสามผลประกอบการของ บี เอล ในรอบห้าเกม บี เอล พาเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเรามองจากภาพรวมของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ถือว่าทั้งสองทีมฟอร์มยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะทั้งมัคคาบี้ไฮฟาฤดูกาลนี้ก็ถือว่าผลงานยังไม่ค่อยโดดเด่นส่วนฝั่ง บี เอล ฤดูกาลนี้ต้องยอมรับด้วยว่า บี เอล เนี่ยก็ค่อนข้างจะผิดฟอร์มเนื่องจากมีหลายเกมครับผลงานก็ไม่เข้าเป้าสักเท่าไหร่นะซึ่งถ้าเทียบในเรื่องของฟอร์มการเล่นก็ทั้งสองทีมไม่ต่างกันเลยนะครับแต่จาก rate ราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมยืนอย่าง บี เอล ต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ บี เอล ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับถ้าเราไปลองฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาราคาน้ำจะที่ สองจุดศูนย์สาม ถ้าเราไปต่อฝั่ง บี เอล ราคาน้ำจะที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับก็คู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ต้องยอมรับด้วยว่าเป็นสองทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อย่างที่บอกครับมัคคาบี้ไฮฟาก็ผลงานไม่ได้เด่นนะส่วนฝั่ง บี เอล ก็ผลงานค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนบวกกับผลงานในรอบเป็นกลุ่มนี้เนี่ยทั้งสองทีมถือว่ายังทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ซึ่งเกมนี้นะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเจ้าบ้านมัคคาบี้ไฮฟาไม่ได้เล่นในสนามของตัวเองนะเกมนี้ครับมัคคาบี้ไฮฟาจำเป็นที่จะต้องเล่นสนามกลางเนื่องจากฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาหรือว่า ทางประเทศอิสราเอลก็กำลังมีสงครามภายในประเทศอยู่ทำให้ความได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านของมัคคาบีฟาก็ไม่มีเลยนะครับและอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับมัคคาบีไฮฟาก็ร้างสนามไปค่อนข้างจะเป็นเดือนเลยนะจากเหตุสงครามเช่นเดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของสภาพความฟิตความพร้อมของนักเตะฝั่ง บี เอล ดูดีกว่าบวกกับด้วยดีกรีของ บี เอล เป็นทีมระดับลาลิก้าสเปนซึ่งเป็นเกรดฟุตบอลค่อนข้างจะต่างจากมัคคาบีไฮฟาพอสมควรบวกกับความฟิตเนี่ยแน่นอนครับ บี เอล เนี่ยผู้เล่นมีความฟิตกว่าแน่นอนเนื่องจากได้ลงเล่นในทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นทีมอย่าง บี เอล ต่อที่ราคาครึ่งลูกเกมนี้ผมมองว่าฝั่งทีมเยือนอย่าง บี เอล น่าสนใจมากกว่าด้วยเรื่องความฟิตบวกกับเกมนี้มัคคาบีไฮฟาก็ไม่ได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าไปทีมเยือนน่าจะได้เฮรับทรัพย์มากกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมัคคาบีไฮฟาคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง บี เอล คาดว่าวันนี้ บี เอล จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับศึกยูโรป้าลีกในกลุ่ม C นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างคาราบักจากอาเซอร์ไบจันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโทฟิกเบลามอฟอารีนาเรสพับลิกาสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานในกลุ่มนี้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยนะครับเจ้าบ้านครับคาราบักตอนนี้อยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สามเสียไปห้าประตูมีอยู่หกคะแนนส่วนฝั่งเลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปสามเกมรวดยิงได้สิบเอ็ดเสียไปสองประตูมีอยู่เก้าคะแนนนะครับซึ่งสถิติ head to head ก็เป็นเกมที่แล้วนะที่ทั้งสองทีมได้เคยเจอกันครั้งเดียวนะก็เป็นเกมที่เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเอาชนะคาราบักไปด้วยสกอร์ห้าประตูหนึ่งนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการคาราบักเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คาราบักเปิดบ้านเอาชนะคาปัสคาซ่าไปได้ด้วยสกอร์เจ็ดประตูหนึ่งผลประกอบการของคาราบักในรอบห้าเกมคาราบักพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นฟอร์มห้านัดหลังสุดในรอบห้าเกมหลังสุดนี้เลเวอร์ก็ชนะไปห้าเกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับพลิกแซงเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไปได้ด้วยสกอร์สามต่อสองซึ่งเกมนี้เป็นเกมสุดมันเลยโดยที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทำเงินจากห้าเกมหลังสุดสามารถทำเงินได้ถึงสี่เกมเลยทีเดียวก็ผ่านลบไปที่หนึ่งเกมนะครับถ้าเรามองถึงภาพรวมของฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งเจ้าบ้านคาราบักเองก็ฟอร์มไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่กลับกลายว่าเป็นทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นที่ณชั่วโมงนี้เป็นอีกหนึ่งทีมทำเงินเลยก็ว่าได้เนื่องจากเลเวอร์นะครับเป็นขวัญใจนักลงทุนในช่วงหลังนี้เลยในรอบห้าเกมเลเวอร์สามารถทำเงินไปที่สี่เกมบวกกับห้าเกมหลังสุดนี้เลเวอร์คูเซ่นชนะมาห้าเกมรวดโดยเฉพาะในเกมที่แล้วนะครับถ้าใครที่ได้ดูนะฝั่งเลเวอร์นะครับจบครึ่งแรกนะฮะเป็นฝ่ายตามฮอฟเฟนไฮม์อยู่ สองศูนย์ แต่เมื่อครึ่งหลังครับชาบี้อลองโซกุนซือของทีมก็มาแก้เกมทำให้เลเวอร์ยิงสามเม็ดรวดแล้วก็เป็นสามเม็ดรวดที่เลเวอร์บุกแซงเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ทำให้เกมนี้ครับเลเวอร์กลับมาเก็บสามแต้มได้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเลเวอร์คูเซ่นณชั่วโมงนี้ฟอร์มร้อนแรงสุดซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็ค่อนข้างจะสวิงนะบางสำนักเป็นเลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาครึ่งกับลูกบางสำนักก็เป็นเลเวอร์ต่อที่หนึ่งลูกแล้วก็บางสำนักเป็นเลเวอร์ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งแต่ว่าหลายๆสำนักราคาไหลไปตรงกันไหลไปที่เลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็ไหลไปที่ทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งเลเวอร์คูเซ่นราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ถ้าเราไปลองฝั่งคาราบักราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่ง จุดเก้าสาม นะครับก็คู่นี้นะก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมนะชื่อชั้นก็ถือว่าต่างกันแล้วบวกกับศักยภาพทีมฟอร์มการเล่นก็ต่างกันอย่างลิบลับผมมองว่าเกมนี้คาราบักเจ้าบ้านเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ดียามที่คาราบักเล่นในบ้านแต่วันนี้ครับคาราบักต้องมาเจอเกรดฟุตบอลอย่างเลเวอร์คูเซ่นที่เกมที่แล้วเลเวอร์คูเซ่นเล่นในบ้านก็เปิดบ้านถล่มแหลกใส่คาราบักไปถึง ห้าหนึ่ง เกมนี้ผมก็ยังมองว่าคาราบักไม่น่ารอดฉะนั้นครับด้วยมาตรฐานของเลเวอร์ที่ค่อนข้างจะสูงเกมนี้ผมอ่านว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้แต่จากกำแพงที่ตั้งไว้เลเวอร์จำเป็นที่จะต้องยิงสองเม็ดเพื่อที่ได้กินเต็มเกมนี้ผมก็ยังอ่านว่าด้วยดีกรีของเลเวอร์ที่ณชั่วโมงนี้เลเวอร์มีฟอร์มที่ค่อนข้างจะร้อนแรงและดุดันไปอย่างมากเกมนี้ผมอ่านว่าเลเวอร์คูเซ่นจะบุกมายิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับยังอยู่กันที่ศึกยูโรป้าลีกในกลุ่ม G นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสลาเวีย ปรากจากเช็กนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรม่าจากอิตาลีนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามฟอร์ทูน่าอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับเจ้าบ้านครับสลาเวีย ปรากอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสองนัดแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้แปดเสียไปสองประตูมีอยู่หกคะแนนส่วนฝั่งโรม่าอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสามนัดชนะมาสามเกมรวดยิงได้แปดเสียไปหนึ่งประตูมีอยู่เก้าคะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็เคยเจอกันอยู่ครั้งเดียวก็เป็นเกมที่แล้วเป็นโรม่าเปิดบ้านเอาชนะสลาเวีย ปรากไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสลาเวีย ปรากเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็แพ้ไปสองเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สลาเวีย ปรากเปิดบ้านแพ้กับวิกตอเรีย เพลเซนไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของสลาเวีย ปรากในรอบห้าเกมสลาเวีย ปรากพาทำเงินไปที่สองเกมยกเป็นเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งโรม่าฟอร์มห้านัดหลังสุดโรม่าชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โรม่าเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของโรม่าในรอบห้าเกมโรม่าพาทำเงินไปที่สามเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจากภาพรวมของฟอร์มการเล่นก็ผมมองว่าทั้งสองทีมนะฟอร์มการเล่นก็เป็นโรม่าฟอร์มดูดีกว่าเพียงเล็กน้อยซึ่งสลาเวีย ปรากก็ถือว่าฟอร์มดีไม่แพ้กันแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยถือว่าสลาเวีย ปรากก็เริ่มหลุดฟอร์มไปเหมือนกันหลังจากที่สลาเวีย ปรากมีแพ้ไปสองเกมจากห้าเกมหลังสุดส่วนฝั่งโรม่าครับมีเกมแพ้เกมเดียวนะก็เป็นเกมที่แพ้กับอินเตอร์นอกนั้นครับห้าเกมหลังสุดนี้เนี่ยโรม่าสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เกมซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งโรม่าต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งสลาเวีย ปรากเจ้าบ้านราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์เก้า ถ้าเราไปวางฝั่งโรม่าราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก นะครับราคาโรม่าก็ค่อนข้างจะต่ำเอาเรื่องเลยนะก็แน่นอนครับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าโอกาสของโรม่าที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปมีค่อนข้างจะสูงมากและเป็นสลาเวีย ปรากนะก็ไล่ตามโรม่ามาติดๆซึ่งสลาเวีย ปรากก็มีเกมที่แพ้ไปหนึ่งเกมก็เป็นเกมที่แพ้กับโรม่านั่นแหละฮะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้นะฝั่งโรม่าก็ยังคงมีความได้เปรียบแน่นอนครับเกมนี้สลาเวีย ปรากได้กลับมาเล่นในบ้านผมอ่านว่าสลาเวีย ปรากจะเปิดเกมลุกบุกใส่โรม่าแน่นอนเนื่องจากถ้าเกมนี้สลาเวีย ปรากเก็บสามแต้มได้สลาเวีย ปรากก็จะมีคะแนนเทียบเท่ากับโรม่าเลยนะกลับกันครับเกมนี้ผมก็อ่านว่าฝั่งโรม่ามาเล่นรับและรอโต้กลับตามสไตล์มูรินโญ่แน่นอนบวกกับขุมกำลังของโรม่าในชุดนี้นะครับก็อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจเลยทีเดียวโดยเฉพาะในรายของศูนย์หน้าอย่างโรเมโล ลูกากูที่ชั่วโมงนี้ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะร้อนแรงแล้วก็เป็นลูกูยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องในทุกรายการโดยเฉพาะในรายการนี้ โรเมโลลูกากูก็กดไปแล้วสามเม็ดเรียกได้ว่าเจ้าตัวตั้งแต่เปลี่ยนสีเสื้อมาใส่เสื้อโรม่าเนี่ยลูกูก็มีฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องฉะนั้นจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมานะครับด้วยความที่โรม่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งในณชั่วโมงนี้เกมนี้ครับต้องมาเยือนกับสลาเวีย ปรากที่ต้องการสามแต้มเหมือนกันผมอ่านว่าวันนี้ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะผมมองว่าโรม่าอย่างน้อยๆเนี่ยจะมาแบ่งหนึ่งแต้มออกไปแต่ท้ายที่สุดแล้วเกมนี้นะครับด้วยความเก๋าของฝั่งโรม่าบวกกับโชเซ่มูรินโญ่คุมบังเหียนอยู่ข้างสนามเกมนี้ผมอ่านว่าโรม่าจะมาเล่นละเอียดแน่นอนและถ้าโรม่าบุกมาชนะในนัดนี้โรม่าก็มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นแชมป์กลุ่มในกลุ่มนี้นะฉะนั้นด้วยความเขี้ยวของฝั่งมูรินโญ่เกมนี้ผมอ่านว่าหมาป่าแห่งกรุงโรมอย่างโรม่าจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับศึกยูโรป้าลีกในกลุ่ม B นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีของไบรตันโฮฟอัลเบียนจากอังกฤษนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโยฮันคาฟอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้านะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอาแจ็กครับอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสามนัดนะฮะเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สี่เสียไปหกประตูมีอยู่สองคะแนนส่วนฝั่งไบรตันอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้หกเสียไปห้าประตูมีอยู่สี่คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เป็นเกมที่แล้วเป็นเกมที่ไบรตันเปิดบ้านเอาชนะอาแจ็กไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอาแจ็กเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาแจ็กเปิดบ้านเอาชนะฮีโรวีไปด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งผลประกอบการของอาแจ็กในรอบห้าเกมอาแจ็กพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนฝั่งไบรตันฟอร์มห้านัดหลังสุดไบรตันชนะไปหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันนะครับบุกไปยันเสมอกับเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของไบรตันในรอบห้าเกมไบรตันพาทำเงินไปสามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจากภาพรวมของฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองทีมฟอร์มไม่ต่างกันเลยเริ่มจากฝั่งอาแจ็กก่อนหน้านี้ครับอาแจ็กก็มีผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่เนื่องจากอาแจ็กก่อนหน้านี้ก็แพ้มาเกือบทุกทีมเลยแต่ว่าพออาแจ็กเปลี่ยนกุนซือนะครับผลงานก็เริ่มกลับมากระเตื้องขึ้นหลังจากที่เปลี่ยนกุนซือแล้วอาแจ็กก็ชนะมาสองเกมติดต่อกันโดยการเอาชนะวูเรนดัมไป สองศูนย์ แล้วก็เอาชนะเฮนรีไป สี่หนึ่ง เรียกได้ว่าสองเกมหลังสุดนี้เนี่ยอาแจ็กก็ทำเงินมาสองเกมติดต่อกันส่วนฝั่งไบรตันนะครับช่วงหลังถือว่าไบรตันเองมีผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่มีชนะหนึ่งเกมจากห้าเกมสุดแล้วก็หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ด้วยซึ่งช่วงหลังก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งไบรตันฟอร์ม drop ลงมาเป็นอย่างมากเลยและความพร้อมของเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งอาแจ็กวันนี้ครับคาดว่าอาแจ็กน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีโจเลฮาโต้จากคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนนี้ก็คาดว่าจะเป็นเบนจามินทาฮิโรวิชเคนเนตเทเลอร์แล้วก็บลังโกฟันเดนบูเมนนะครับแล้วก็สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นสตีเฟนเบิร์กไวไบอันบ๊อบเบ้แล้วก็สตีเฟนเบิร์กฮุยนะครับส่วนฝั่งไบรตันคาดว่าวันนี้ไบรตันจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับแนวรับก็จะมีลุยส์ดังจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นการ์ลอสบาเลบ้าจะเล่นกลางคู่กับปาสกาลโกสนะครับโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะมีคารุมิโตมะอดัมลาน่าแล้วก็ไซมอนเอเดนกานะครับนาเปาวันนี้ก็จะวางเอเวนฟูซันจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมอย่างไบรตันต่อที่ราคาครึ่งกับลูกราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ไบรตันต่อที่ราคาครึ่งกับลูกถ้าเราไปลองฝั่งอาแจ็กราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าสาม ถ้าเราไปต่อฝั่งไบรตันราคาน้ำเจอที่ หนึ่ หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับว่าเป็นสองทีมนะผลงานไม่ดีเลยแต่ว่าทั้งสองทีมก็ยังคงมีโอกาสผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปนะเนื่องจากทีมอันดับหนึ่งอย่างมาร์เซยก็ผลงานไม่ได้เปรี้ยงป้างมากนักมาร์เซยอันดับหนึ่งก็มีอยู่ห้าคะแนนแล้วก็อันดับสองนะ เอ อี เค เทน ทีมจากกรีซเนี่ยมีคะแนนเท่ากับไบรตันอยู่ที่สี่คะแนนฉะนั้นผมมองว่าไบรตันเองอาแจ็กเองก็ยังมีโอกาสผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปนะฉะนั้นครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาผมมองว่าวันนี้ฝั่งไบรตันก็น่าสนใจแต่อาแจ็กก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าอาแจ็กเองก็พอบอลเปลี่ยนโค้ชทีมก็ดูดีขึ้นทันตาเห็นส่วนทางกับฝั่งไบรตันที่เกมรุกค่อนข้างจะมีปัญหาณชั่วโมงนี้เกมรุกของไบรตันก็ผลิตสกอร์ได้ค่อนข้างจะน้อยมากถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้หรือว่าเทียบกันกับเมื่อปีที่แล้วฉะนั้นครับเกมนี้จากราคาที่เปิดมาเป็นไบรตันทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมอ่านว่าทีมเจ้าบ้านอย่างอาแจ็กน่าจะเอาอยู่นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอาแจ็กคาดว่าวันนี้อาแจ็กจะเปิดบ้านแบ่งหนึ่งแต้มออกไปได้ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับยังอยู่กันที่ศึกยูโรป้าลีกในกลุ่ม E นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างตูลูสจากฝรั่งเศสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลจากอังกฤษคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสเตเดียมเดอตูลูสจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับตูลูสอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สามเสียไปหกประตูมีอยู่สี่คะแนนส่วนฝั่งลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปสามเกมรวดยิงได้สิบเสียไปสองประตูมีอยู่เก้าคะแนนเต็มนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันสามนัดหลังสุดในทุกรายการก็เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะเหนือตูลูสได้ทั้งสามเกมรวดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับตูลูสครับในรอบเกมก็ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ตูลูสเปิดบ้านแพ้กับเลออัพไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของตูลูสในรอบห้าเกมตูลูสพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมยกหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลฟอร์มห้านัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลไปเสมอกับลูตันทาวน์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของลิเวอร์พูลในรอบห้าเกมลิเวอร์พูลพาทำเงินไปสามเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านตูลูสวันนี้ครับตูลูสคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับแนวรับก็จะมีลาสมุสนิโคลาเซนจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นวินเซนเซียโรนิโคลัสชมิดแล้วก็คริสเตียนการ์เซเลสจูเนียร์นะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นอารอนดอนนุมจะเล่นหน้าคู่กับไซดอริงกานะครับส่วนฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลวันนี้คาดว่าทัพหงแดงจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับก็จะมีเวอร์จิลฟันไดจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็คาดว่าจะใช้อันกาเวนแบกอเล็กซิสแม็กอเลเตอร์แล้วก็โดมินิกโซบอสไลน์นะครับโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นดิโก้โชตาดาวินนุนเยสแล้วก็โมเมดซาร่านะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาหน้าตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งตูลูสเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุด เก้าห้า ถ้าเราไปต่อฝั่งลิเวอร์พูลราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมต้องยอมรับว่าเป็นสองทีมที่ทั้งฟอร์มการเล่นและผลงานและชื่อชั้นต่างกันอย่างลิบลับฟอร์มการเล่นลิเวอร์พูลยังคงโหดอยู่สม่ำเสมอแต่เพียงแค่ว่าลิเวอร์พูลเพิ่งมาสุดจากเกมล่าสุดนี้เองนะครับส่วนฝั่งตูลูสก็ผลงานย่ำแย่สุดห้าเกมไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยแล้วก็เป็นสามเกมหลังสุดที่ตูลูสแพ้ไปสามเกมรวดบวกกับขุมกำลังถ้าเทียบกันแล้วนะครับก็ทั้งสองทีมขุมกำลังแตกต่างกันอย่างลิบลับลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าทุกมิติทุกตำแหน่งเลยบวกกับ head to head คู่นี้ก็เป็นลิเวอร์พูลข่มมิดและสถานการณ์ณตอนนี้นะครับก็ถือว่าตูลูสยังคงมีโอกาสผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปแต่ว่าตูลูสครับต้องทำผลงานแข่งกับแซงกิรุสนะซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็ค่อนข้างจะลอยลำและแบเบอร์แต่เกมนี้ผมอ่านว่าลิเวอร์พูลยังคงต้องการคะแนนอยู่เพื่อที่จะการันตีคว้าแชมป์ของกลุ่มนี้เข้าไปให้ได้ฉะนั้นครับเกมนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเกมนี้ผมอ่านว่าลิเวอร์พูลจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้อย่างไม่ยากย้ำว่าอย่างไม่ยากเลยนะรายการเพนที่ตั้งไว้ในวันนี้เป็นลิเวอร์พูลต้องยิงสองเม็ดถึงจะได้กินเต็มเกมนี้ผมก็ยังอ่านว่าทัพหงแดงน่าจะเข้าวินเข้าเป้าและเข้าตามราคาฉะนั้นคนนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่หกครับศึกยูโรป้าลีกอีกหนึ่งคู่ ซึ่งคู่นี้ก็จะอยู่ในกลุ่ม A นะครับจะเป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดจากอังกฤษนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมเปียกอสจากกรีซนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของกลุ่มนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้หกเสียไปสี่ประตูมีอยู่หกคะแนนส่วนฝั่งโอลิมเปียกอสอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้หกเสียไปหกประตูมีอยู่สี่คะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็เคยเจอกันอยู่สองครั้งก็ในรอบสองเกมนะเวสต์แฮมไม่เคยเอาชนะโอลิมเปียกอสได้เลยเสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็เป็นโอลิมเปียกอสเอาชนะไปได้หนึ่งนัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเวสต์แฮมเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์สามต่อสองผลประกอบการของเวสต์แฮมในรอบห้าเกมเวสต์แฮมพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนฝั่งโอลิมเปียกอสฟอร์มห้านัดหลังสุดโอลิมเปียกอสชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โอลิมเปียกอสนะครับเปิดบ้านแพ้กับ พี เอ โอ เค ซาโลนิกี้ไปด้วยสกอร์สี่ประตูสองผลประกอบการของโอลิมเปียกอสในรอบเกมโอลิมเปียกอสพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งจากภาพรวมของฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดว่าเจ้าบ้านเวสต์แฮมฟอร์มย่ำแย่สุดมีชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเรียกได้ว่าณชั่วโมงนี้เวสต์แฮมก็ผลงานเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะส่วนฝั่งโอลิมเปียกอสก็ถือว่าก่อนหน้านี้มาดีนะแต่ว่าเป็นเกมล่าสุดที่โอลิมเปียกอสดันไปเปิดบ้านแพ้กับ พี เอ โอ เค ไปทำให้ผลงานที่สวยๆของโอลิมเปียกอสก็ค่อนข้างจะ drop ลงไปเหมือนกันแต่จากความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ฝั่งเวสต์แฮมเจ้าบ้านน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับก็จะมีอังเคโลออกบอนนาจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็จะมีปาโบฟอร์เนลโทมัสซูเชกแล้วก็เจมส์วอร์ดเพาโดยที่สามในลูกวันนี้ก็จะมีโมเมสคูดุสแดนนี่อิงแล้วก็สอิดเบลลามานะครับส่วนฝั่งทีมเยือนโอลิมเปียกอสคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง แนวรับก็ยังมีแจ็คสันโปโลโซจะคุมบัญชาการในเกมรับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางคาดว่าจะเป็นแมดี้กามาร่าจะเล่นกลางคู่กับซานเตียโกเฮเซ่โดยที่คู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นจอร์จอสมาซูรัสจะเล่นหน้ากับศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างสเตฟานโยเวติชนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเวสต์แฮมราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ถ้าเราไปลองฝั่งโอลิมเปียกอสราคาน้ำอยู่ที่ สองจุดศูนย์หก นะครับซึ่งจากภาพรวมและเรทราคาของทั้งสองทีมต้องยอมรับเลยว่าเป็นทั้งสองทีมนะถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นนะครับฟอร์มการเล่นสวนทางกันอย่างแรงเวสต์แฮมชั่วโมงนี้ถือว่าฟอร์มตกสุดๆยิ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดบวกกับผลงานก่อนหน้านี้เวสต์แฮมก็ไว้ใจไม่ค่อยได้เลยนะส่วนฝั่งโอลิมเปียกอสผลงานก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างจะดูดีอย่างที่บอกครับเป็นเกมล่าสุดนี้เองที่โอลิมเปียกอสเพิ่งพลาดท่าแพ้ไปบวกกับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับก็เป็นฝั่งเวสต์แฮมผลงานดูดีกว่าโอลิมเปียกอสนะเนื่องจากเวสต์แฮมมีหกคะแนนมีคะแนนมากกว่าโอลิมเปียกอสอยู่ที่สองคะแนนด้วยกันฉะนั้นโอกาสยังคงเปิดกว้างสำหรับสามทีมไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมไฟบวกแล้วก็โอลิมเปียกอสและเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสำคัญของสองสองทีมด้วยผมมองว่าเกมนี้นะฝั่งเวสต์แฮมก็น่าสนใจแต่ชั่วโมงนี้โอลิมเปียกอสก็ค่อนข้างจะดูดีด้วยฉันครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นเวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งลูกคุณนี้ครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไรส่วนตัวผมมองไปที่ทีมยืนอย่างโอลิมเปียกอสคาดว่าวันนี้ครับรูปเกมน่าจะออกแนวตึงๆเนื่องจากทั้งสองทีมก็ไม่อยากเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำบวกกับยิ่งเกมที่แล้วก็ยังคงเป็นโอลิมเปียกอสเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง เกมนี้ผมอ่านว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่โอลิมเปียกอสจะเอาอยู่ชั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมยืนอย่างโอลิมเปียกอสจะบุกมายันเสมอไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่เจ็ดนะครับปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าจากอังกฤษนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AZ อัลค์ม่าจากฮอลแลนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามวิลล่าปาร์คจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับวิลล่าอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้เจ็ดเสียไปสี่ประตูมีอยู่หกคะแนนส่วนฝั่งอักมาอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสามนัดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้ห้าเสียไปแปดประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เป็นเกมที่แล้วเป็นอักมาเปิดบ้านแพ้กับวิลล่าไปด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแอสตันวิลล่าเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของวิลล่าในรอบมาเกมวิลล่าพาดำเนินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งอักมาฟอร์มห้านัดหลังสุดอักมาชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อักมานะครับไปเสมอกับเอ็กเซเซอร์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของอักมาในรอบเกมอักมาพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่วิลล่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งวิลล่าราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ถ้าเราไปลองฝั่งอักมาราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าผลงานก็ถือว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่ถึงแม้ว่าช่วงหลังทั้งสองทีมก็จะมีลูกสะดุดที่เห็นกันบ้างวิลล่าเกมที่แล้วก็พลาดท่าแพ้กับฟอเรสต์ส่วนฝั่งอักมาสองเกมหลังสุดก็เป็นการแพ้กับวิลล่าไปหนึ่งเกมแล้วก็เกมสุดก็พลาดท่าไปเสมอกับเอ็กเซเซอร์ทีมรองบอลอีกหนึ่งทีมนะทำให้ช่วงหลังสองทีมนี้ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะ drop และสถานการณ์ของทั้งสองทีมก็ต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมยังคงมีโอกาสผ่านเข้าไปรอบต่อไปนะโดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าที่โอกาสมีค่อนข้างจะเยอะมากกว่าฝั่งทีมเยือนอย่างอักมาวิลล่ามีหกคะแนนส่วนฝั่งอักมามีอยู่สามคะแนนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสี่ทีมนะมีโอกาสที่สถานการณ์จะพลิกผันได้หมดแต่ถึงกระนั้นครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่วิลล่าได้เล่นในบ้านด้วยศักยภาพของทีมของวิลล่าผมมองว่าวิลล่าวันนี้น่าจะเอาอยู่จาก rate ที่เปิดมาเป็นวิลล่าต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งเกมนี้ผมก็ยังมองว่าด้วยความที่แอสตันวิลล่าทำผลงานได้ดีในรายการนี้บวกกับขุมกำลังของวิลล่าก็ค่อนข้างจะดูดียามที่ได้เล่นในบ้านและแน่นอนครับจากการแผนที่ตั้งไว้วิลล่าต้องยิงสองเม็ดถึงจะได้กินราคาเกมนี้ผมอ่านว่าด้วยความที่วิลล่าได้เล่นในบ้านวิลล่าจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะไปได้และวิลล่าจะเปิดบ้านยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ็ดคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งเจ็ดคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันน่ากดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งเจ็ดคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับมัคคาบีไฮฟากับ บี แอล คู่นี้เรทเปิดมาเป็น บี แอล ทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ บี แอล คู่ที่สองครับคาราบักกับเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เลเวอร์คูเซ่นคู่ที่สามครับสลาเวีย ปรากกับโรม่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โรม่าคู่ที่สี่อาแจ็กกับไบรตันคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างไบรตันต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่อาแจ็กคู่ที่ห้าครับตูลูสกับลิเวอร์พูลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลคู่ที่หกเวสต์แฮมกับโอลิมเปียกอสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเวสต์แฮมเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่โอลิมเปียกอสและคู่ที่เจ็ดแอสตันวิลล่ากับ AZ อัลค์ม่าร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอสตันวิลล่ากับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากฝากให้เพื่อนทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันด้วยนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ